ครับวันนี้มารีวิวเรื่องของแอป Time Stamp Camera นะครับ แอป Time Stamp Camera เนี่ยก็จะ มีหลายเวอร์ชันนะครับ มี 3 2 3 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันฟรีนะเวอร์ชัน Pro ครับ แอป Time Stamp เนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่เราสามารถ ระบุตำแหน่งนะครับ Time Stamp ก็คือระบุตำแหน่ง เวลาสถานที่นะครับ แล้วก็ ใส่โลโก้ของเราได้ด้วยนะครับ Time Stamp นะครับลองเปิดใช้ดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีวันเวลามี latitude longitude ที่เราสามารถเลือกได้ตั้งค่าได้นะครับ แล้วเราก็ มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เลือก เป็นประเทศเป็นตำบลเป็นอำเภอ นะครับ เลือกได้นะครับ เป็นถนนอย่างนี้นะครับ เลือกได้ ถนนชนบทนะครับ latitude longitude นะครับเราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ latitude นะครับ แล้วก็ import โลโก้ของเรานะครับ หรือจะใส่ข้อความ เบอร์โทรของเราตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่ข้อความของเราตรงนี้นะครับ มิตรแท้ ประกัน รถนะครับ ใส่เบอร์ของเราได้นะครับ เซฟนะครับผม แล้วเราก็มา import โลโก้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเอาโลโก้เรามา ใส่ได้นะครับ โลโก้ของเรา เราอยากใส่โลโก้ตัวไหนนะครับเราก็ เอามาใส่ นะครับเป็นภาพเป็น กด โอเค นี้เลือกขนาดของโลโก้นะครับขนาดของโลโก้เดี๋ยวมันจะมาปรากฏข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหม สามารถปรับ ความเล็กใหญ่ได้นะครับไซส์ นี่ครับ ปรับขนาด เล็กใหญ่ สักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเคครับเวลาเราถ่ายรูปมันก็จะมีโลโก้เราติด เวลาเราถ่ายรูป มีโลโก้มีอะไรของเราถ่ายวิดีโอ นี่นะครับ ลองใช้ดูครับ Timestamp App Timestamp